มวยเบียดมวยไทยยิมนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะคุณบุญสมขันมันนะครับ กับบริษัทบุญสมควรถาวรจำกัดบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับ
โอ้ย โอ้ยก้าวแล้วแทงแต่ละดอกครับโอ้ยมาแล้วครับความยาวของบุญชูไม่คีบเลยครับยกแล้วเสียบครับ แม่เหมือนมาระบายอะไรหรือเปล่าครับสอบุญมีฤทธิ์ โอ้ยสู้ศึกอ้าวครับตอนนี้จะงอเป็นพระรามสองหรือเปล่าอ้าวโดนแล้วกรรมการต้องนับเลยครับ แม่ต้นน้ำไม่ทันระวังตัวด้วยนะครับ เจอไปหนึ่งนับโอ้ยตีเข้าหน้าเรียบร้อยครับ เข้าลอยครับลูกนี้ โอ้ เท้าเลยพื้นนี่ ตีเข้ากระโดงหน้าถือว่าเป็นเข่าลอยนะครับ สวยงามมากครับแม่ออกมานี่ไม่ทันตั้งตัวครับ
มาเปิดฉากมานี่ลุยเลยครับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพช้าๆอีกทีครับจากจังหวะเผด็จศึกที่สวยงามของบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ครับ
สวยงามมากคุณเบกกี้ ไม่ช้ำเลยครับบุญชูดูนะครับออกมาแทงอย่างนี้ครับ ดอกแรกดอกโอ้โหตัวลอยครับมีอาการตั้งแต่ดอกนั้นแล้วครับหลังจากนั้น สามสี่ เม็ดนะครับ แล้วเร่งเลยครับนี่ครับมีศอกเติมก็มีครับ จัดเต็มครับนี่ครับมีอาการจะสุดแหล่ไม่แหล่แต่ว่าคีบเอาไว้นะครับ แล้วแทงด้วยซ้ายขวาโอ้โหแทงในดอกหนึ่งแล้วดูครับกระโดดยัดเข้าไปลูกนี้โดนนับเลยครับเพราะว่าร่างกายเป็นสัมพื้นวินาที แล้วหลังจากนั้นครับ ขึ้นมาครับโอ้โหตีเข้าหน้าครับ
นี่ มาจังหวะเข่าลอยครับตีเข้ายอดหน้านะครับ เป็นจังหวะที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเข่าลอยครับของบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ครับเนี่ยครับจังหวะกระโดดขึ้นไปครับโอ้ย
โอ้โห ต้องมีรางวัลมอบให้แล้วละครับแบบนี้ครับ
มา เข้าไปนะครับมา เข้าหน้าเบ้าตาเลยครับเนี่ยดูอีกที อักเข้าไปครับ
หนุมานข้ามห้วยครับแม่ เข่าลอยเต็มๆครับ